รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่พุทธปัญญาภิรมย์รายการธรรมะที่จะมาเติมเต็มความอภิรมย์ให้กับสมาชิกทุกคนในครอบครัว
โดยในวันนี้ค่ะท่านเจ้าคุณพระสุธีวราภรณ์เจ้าอาวาสวัดพระบรมธาตุจังหวัดชัยนาทยังคงมีธรรมะน่าคิดมาชวนให้ทุกท่านได้พินิจกันต่อในช่วงแรกของรายการธรรมาภิรมย์ค่ะ
ช่วงธรรมาภิรมย์
ทำไมต้องพิจารณาสังขาร มันจะได้ไม่หลงไงโยม หลงตัวลืมตายหลงกายลืมแก่มันก็พิจารณาอยู่เรื่อยๆโอ้มันเป็นอย่างนี้มันไม่มีอะไร นะไม่มีอะไร นะ หลักธรรมะเนี่ย ให้พิจารณาสภาวะที่มันเกิดขึ้น มันเป็นอยู่ นะ ให้เป็นกลางกลาง มันไม่มีที่จริงเนี่ยมันไม่มีโลกของเราเนี่ยมันไม่มีอะไรเป็นสภาวะที่ว่างเปล่า โยมก็อาจเอ๊ะมันจะว่างได้ไงก็ยังมีเนื้อมีหนังมีตัวมีตน เนี่ยมันไม่ใช่ ที่จริงเดี๋ยวมันก็หมดนะ เห็นไหมโยมเนี่ย อันเนี้ย โยมก็อาจว่าเนี่ยเราเห็นอยู่เนี่ยใช่ นั่นมันเป็นของสภาวะที่สมมุติขึ้น นี่เป็นดอกไม้ ดอกกุหลาบ เป็นแจกัน นะ สมมุติแล้วถามจริง เวลามันเกิดมามันมีชื่อติดมาไงมันชื่อกุหลาบ ใช่ไหม มันไม่ใช่ เราก็มาสมมุติกัน ทุกวันเนี่ยเรามาติดสมมุติแล้วก็ทะเลาะกันเพราะสมมุติทั้งนั้นน่ะ มึงเป็นงี้กูเป็นงั้น ทะเลาะกัน ทะเลาะกัน สมมุติสัจจะ และปรมัตถสัจจะปรมัตถ์คือไม่มีอะไรเลย เป็นสภาวะที่ว่างเปล่าสัพเพธัมมาอนัตตา สภาวะธรรมทั้งหลายเป็นสภาวะที่ว่างเปล่า ธรรมะทั้งหลายมันไม่มีชื่อ แต่ว่ามาสมมุติกันจะได้รู้ว่า อันนี้ดอกกุหลาบนะ อันนี้แจกันนะอันนี้กระโถนนะ แต่ผลสุดท้ายมันไม่มีเหมือนสังขารนะโยม มันไปอยู่ตรงไหนอะนะเผาไปแล้วหมดไปแล้วมีตรงไหนมีอะไรในดำในแดงในขาวมันอยู่ตรงไหนอะ ไม่มี นั่นแหละ พระเจ้าสอนให้ เรียนรู้สภาวะธรรมที่มันเกิดขึ้น เหมือนร้อนเราก็รู้ว่าร้อน ก็รู้ก็ร้อนมันเรื่องธรรมชาติมันก็เรื่องร้อนธรรมชาติ แต่ว่าถ้า เราไม่ยอมรับสภาวะธรรม มันจึงยอมเรียกอดรนทนไม่ได้ดิ้นรนทุรนทุรายก็วนก็วายตีโพยตีพายไป เพราะเราไม่ยอมรับความจริงที่มันเป็นอยู่ ใช่ไหมทุกข์มันจะเกิดไง ทุกข์มีเพราะยึดทุกข์ยืดเพราะอยากทุกข์มากเพราะพลอยทุกข์น้อยเพราะวาง ทุกข์ว่างเพราะ หมดไปปลงไปไม่มีอะไร เพราะฉะนั้นท่าน ทั้งหลาย ที่จริงนะธรรมะนะ พุทธเจ้านะศาสนาพุทธเป็นศาสนาของคนมีปัญญา ต้องใช้ปัญญาเท่านั้นนะ เรื่องความทุกข์เนี่ย พุทธเจ้าให้พิจารณาความทุกข์ผู้ใดพิจารณาความทุกข์ ผู้นั้นจะชนะทุกข์ ถ้าผู้ใดหนีความทุกข์ผู้นั้นจะแพ้ทุกข์ ความจริงทุกข์นี่มีประโยชน์นะโยม พุทธเจ้าพิจารณาเห็นไหมล่ะทุกข์อ่ะต้องการเอาชนะความทุกข์ ไม่ได้ยอมแพ้ไม่ได้หนีความทุกข์ ค้นคว้าเอาชนะความทุกข์ จึงรู้แจ้ง สัจธรรม เอา ประโยชน์ของความทุกข์เยอะแยะเลยโยมเราที่มีอยู่เนี่ยทุกข์ทั้งนั้นเกิดจากทุกข์ทั้งนั้น เอา เราทานอาหารไป เรามีอาหารรับประทานเพราะอะไร เพราะคนเรามันมีความทุกข์ความหิว เกิดมาแล้วมันหิว ใช่ไหมต้องการเอาชนะความหิวก็ต้องไปหาเผือกหามันหาอะไรมา ทำไรแทนนาบ้า ใช่ไหมเนี่ยมันจึงมีอาหารรับประทาน ถ้าเกิดมาแล้วมีแต่สุขเป็นไงโยม ป่านนี้เราก็ไม่รู้ข้าวเป็นไงก็ไม่รู้ มันเป็นไงก็ไม่รู้เผือกเป็นไงก็ไม่รู้ก็มันไม่หิวอะจะไปตะเกียกตะกายทำไร่ทำนาให้ลำบากทำไม มีเสื้อผ้าใส่ก็เพราะเราหนาว มีไฟฟ้าใช้ก็เพราะมันมืด มีแอร์ใช้เพราะมันร้อน จริงนะนี่สิ่งประดิษฐ์ทุกอย่างเกิดเพราะ คนไม่ยอมแพ้ความทุกข์ ใช่ไหมโยมเนี่ยใช่ไหม ประโยชน์ของความทุกข์พิจารณาให้ดีเถอะ คนไหนที่เอาชนะความทุกข์ได้จะประสบความสำเร็จในชีวิต ถ้าคนไหนยอมแพ้นะหนีความทุกข์ไม่ยอมรับความจริงนะ แพ้ตลอดไปไม่ใช่แพ้เฉพาะชาตินี้นะโยมนะ ชาติหน้าก็แพ้ เหมือนกับคนฆ่าตัวตาย พอตันปั๊บ ไม่เอาดีกว่าถอยดีกว่าหนีดีกว่า เสร็จเลย ไม่ได้เป็นอยู่ด้วยปัญญา พุทธเจ้าสอนให้สู้เนี่ยสู้ชีวิตให้เป็นอยู่ด้วยปัญญาให้ยอมรับปัญหา สู้ปัญหา เนี่ยท่านทั้งหลายก็ฝากทุกท่านไว้นะเนี่ยนี่คือ ความต่างของคนมีธรรมะก็ไม่ดีธรรมะเนี่ย ก็พูดให้ท่านฟังนิดหนึ่งอาตมาเนี่ย ก็ อยู่เฉยไม่ได้ซน ก็ไปเยี่ยมคนแก่ไปเยี่ยมคนป่วยติดตรงติดเตียงตามไปตลอดนะโยม นะไป แล้วก็ไปดู รู้เลยคนไหนที่มีธรรมะ นอน ยิ้มสบาย เป็นไงผมทำใจได้ครับ ผิวนั้นผิวพรรณผ่องใสหน้าผ่องใส เอาคนมีธรรมะ เขาทำใจได้เขายอมรับความจริงได้ คนมีธรรมะ แต่ถ้าคนยอมรับไม่ได้เป็นไง โอ้โหตีโพยตีพายอะไรนักหนาบุญก็ทำมาตั้งนานแล้วไม่เห็นบุญจะช่วยอะไร นี่เป็นอย่างนั้น นี่ ความต่างของคนมีธรรมะกับไม่มีธรรมะ นะ นี่มันเป็นอย่างไรนะโยม ถ้าคนมีธรรมะก็ยอมรับสภาวะธรรมที่มันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย จงใช้ปัญญาเป็นอยู่โดยใช้ปัญญา นะ ต้องใช้ปัญญาในการดำรงชีวิต ถ้าไม่มีธรรมะเนี่ย ประคับประคองตัวไปไม่ได้หรอก เดี๋ยวก็ต้อง เผลอไผลไปถูกชักนำไปไหนตอนไหนไปไปเรื่อย เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยประโยชน์ของธรรมะ นะโยมธรรมะ ต้องฝึกจิตให้เข้มแข็ง ต้องฝึกจิตอย่าตามใจ อย่าตามใจ ฝึกฝนไว้โยมอย่าตามใจ แล้วก็คนจะฝึกจิตเนี่ยมันยากนะโยมนะ โยมคนเนี่ยโยมเนี่ยมีบารมีมีบุญถือว่าได้ฝึกฝนนะ มาแล้วเนี่ยทันโตเศโถมนุษย์เสสุ ในมวลหมู่มนุษย์ทั้งหลายผู้ใดที่ฝึกฝนอบรมจิตตนดีแล้วประเสริฐที่สุด ต้องฝึก ไม่ฝึกไม่ได้หรอกไปตามใจมันไม่เกิดเองมันไม่มีอะไรที่เกิดเองแล้วโยมไม่มี แม้แต่การพูดยังต้องฝึกเลยใช่ไหม นะ การเดินก็ฝึกเพราะฉะนั้นเราจะฝึกแบบไหน ได้ครูฝึกดีเปล่าวะ ถ้าครูฝึกดีไม่ดีเดี๋ยวมันก็ไป <laughs> ก็ตามครูนะครูว่าไงก็ไปตามนั้น นั่นแหละเพราะนั้น ต้องใช้ปัญญาประคับประคองชีวิต เราจะได้ดำเนินไปในทางที่ถูกที่ต้องนะคุณโยมทีนี้เดี๋ยวจะแนะนำโยม สมาธิเนี่ย มันมีในการทำงานในการบำบัดและสมาธิเพื่อการหลุดพ้นสมาธิในการหลุดพ้นอาตมาก็พูดไปเป็นแนวทางแล้วก็ให้พิจารณาสังขารร่างกายความไม่เที่ยงนะของสังขารปลายผมปลายเท้าตอนเด็กเป็นยังไงเป็นผู้ใหญ่เติบโตมาแก่เป็นอะไรก็พิจารณาเองแล้วกันโยม จะพูดถึงสมาธิในการบำบัด สมาธิในการบำบัด ที่จริงสมาธิเนี่ยมันมีหลายอย่างโยม เอาบำบัดรู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีนะ รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีสมาธิในการบำบัด ทำอย่างไร ก็เราได้แก้วมาแล้ว ใช้แก้วเป็นประโยชน์ ทำได้สมาธิเป็นประโยชน์ ก็ เดินกายภาษาจีนเนี่ยเขาเรียกปราณ เดินกาย เดินกายไงก็ดูดิตรงไหนมันเจ็บมันป่วยสำรวจ อ๋อเจ็บตรงนี้ก็ไปพิจารณาตรงนี้ จะก็พิจารณา ปวดขาก็เดินที่ว่าที่เขาบอกว่า เจ็บหนอเจ็บหนอเจ็บหนอพิจารณา อธิษฐาน บุญสำเร็จด้วยการอธิษฐานนะโยม อ้าวทำไมอธิษฐานไม่สำเร็จหรอก อ้าวบางคนบอกอ้าวทำไมอธิษฐานไม่สำเร็จแล้วมันจะได้หรือบุญน่ะ ได้ เอาถามว่าเหมือนโยมฝากธนาคารน่ะ โยมฝากธนาคารแล้วโยมไม่เบิกเงินมันหายไหม นอกจากคนโกงไปนะมันดูดไป <laughs> ให้คอลเซ็นเตอร์มันดูดทั้งหมดเลยว่านี่มีโยมอยู่ที่ชัยนาทร้องไห้ร้องห่มมาไปเสียทีหมดเลยเมียบัญชีเอาหมดเลยไม่มีสะสมไว้ หมด ไปหลงกัน เพราะนั้น บุญต้องอธิษฐาน แต่ว่าอธิษฐานนั้น ทำไมบางคนได้บางคนไม่ได้โยมรู้พอจะทราบไหมอ่ะ บางคนอธิษฐานได้บางคนอธิษฐานไม่ได้ ขออภัยทำบุญมาตั้งโอ้โห จะแก่ตายอยู่แล้ว ทำไมอธิษฐานไม่ได้สักทีอ่ะ แปลกใจไหมโยมแปลกใจไหม ที่อธิษฐานไม่ได้ก็เพราะอะไร เพราะอธิษฐานเลอะไปหมด <laughs> เลอะหมดตอนเช้าก็สาธุสุทินนางวัตเมปุญญังขอให้ข้าพเจ้าได้นี่นะพอ บ่ายมาก็สุทินนางก็เอาอย่างอื่นไปแล้ว พอเย็นก็ไปอีกเรื่อยไปอีกแล้ว อันนี้ขาดอะไรขาดสัจจะ เห็นไหม ขาดสัจจะ เพราะนั้น การอธิษฐานการรักษาตัวก็เช่นเดียวสมาธิในการรักษาตัว ก็เช่นเดียวกันนะคุณโยมนะเพราะนั้นอันเนี้ย แล้วพระเจ้าสอนนะใครอยากมีอายุยืนให้แผ่เมตตา ต้องแผ่เมตตาเอ๊ะทำไมมันเกี่ยวอะไรอ่ะ มันเกี่ยวอะไรมันนึกถึงอันนี้ตัวอาตมานะขออภัยไม่เดี๋ยวจะว่าเอายกตัวเอามาอะไรไม่ใช่ อาตมาก็เคยเป็นโรคที่นั่นนะเขาก็ หนักเลยหมอเขาหน้าท่านนะสงสัยจะเป็นมะระเนี่ยท่านว่าไง โอ้แข็งไปหมดนอนก็ไม่ได้ร้อนไปหมดทั้งเนื้อทั้งตัวเลย จะ นัดไปฉายแสงนัดมาตัดเนื้อเยื่ออะไรก็เราก็เอ๊ะมันจะไปกันใหญ่แล้วมั้งเดี๋ยวก็ไป อ้าวตายก็ตายก็ไป ไหว้ ขอไป ไหว้พระธาตุขอเอาหมดเวรหมดกรรมก็หมดแต่ว่าถ้ายังมีพอจะมี ความดีอยู่มั่งหรือว่ายังมีประโยชน์ก็เทวดาชี้แนะแนวทางหน่อย ท่านก็มา หลวงปู่ ปู่โต ก็แกไม่เคยแผ่เมตตาให้ตัวเอง ท่านพูดอย่างเงี้ย เอ๊ะ เราก็เอ๊ะ ทำไมต้องแผ่เมตตาให้ตัวเองวะ ก็ไม่เคยจริงแผ่ให้แต่คนอื่นเอ็นดูเขาเอ็นเราขาด <laughs> ก็แผ่ให้แต่คนอื่นพืชเลย เราก็มาคนเอาพระไตรปิฎกมานั่งคนคืนนั้นไม่นอนคนใหญ่เลย คน จริงเว้ย เราไม่ได้แผ่เมตตาให้ตัวเองเดี๋ยว ใช่อยู่บ้านเขาแต่ไม่เคยให้อะไรเขาเลย เนี่ยบ้านเขานะเนี่ยโยมเนี่ยสังขารเนี่ยอย่าไปเข้าใจว่าเป็นบ้านเรานะ เดี๋ยวเขาก็จะมายึดคืนแล้ว แต่ว่าเราเคยให้อะไรเขาบ้างอะนะ อดอดยักยัก หลับหลับตื่นตื่นไม่รู้ละไม่ <laughs> ใช้ไม่ได้บรรยะบรรยัง นะนี่เห็นไหมโอ้มานั่งนึกโอ้นี่เป็นอย่างนี้พุทธเจ้าเนี่ยอัจฉริยะยอดอัจฉริยะ ยอดอัจฉริยะ ท่านสอนให้ เอาไปคิดเอาเอง เอาไปพิจารณาเอาเอง บอกกับท่านสิ่งละอันพันละน้อยแต่ว่าบางคนก็ไม่ใช่แต่ว่าได้ทุกคนนะโยมแล้วแต่ นะกรรมใครกรรมมันก็ มันจะไม่ใช่สำเร็จทุกคนหรอก นะแต่ว่า เป็นแนวทางนะโยม เป็นแนวทางในการดำเนิน นะในการ ใช้ชีวิต นะเพราะว่าชีวิตของเราก็ คนเราก็มันไม่เหมือนกันนะโยมนะ ทำอย่างเดียวกันมันอาจจะไม่ได้ไม่เหมือนกันนะ กัมมังสเตวิภัชติกรรมเท่านั้นที่จะจำแนกสรรพสัตว์ ให้ละเอียดประณีตดีเลวแตกต่างกันทำอย่างเดียวกันแต่ได้ไม่เหมือนกัน โยมสงสัยไหมว่าทำไมต้องกรวดน้ำ เคยสงสัยไหมเนี่ย อ้าว จะบอกให้ฟัง ทำไมต้องกรวดบางคนมันก็ถามจังว่า ทำไมต้องกรวดไม่กรวดได้ไหม กรวดน้ำเนี่ยสำคัญนะ โยม จำที่ บทพาหุงได้ไหม มาลาติเลขชวลังอติมัตตพุทธังพระเจ้าผจญมารก่อนที่จะตรัสรู้ เจ้านั่งในควงไม้มหาโพธิ์แล้วเนี่ยพญาอารวกยักษ์ พวกพญามารมา ติทัตถะ ท่านมานั่งอยู่ทำไมเนี่ยไปกลับรั้วกลับวังมึงไปดูเสวยแก้วแหวนเงินทองมาอยู่ป่าลำบากตากฟ้าตากฝน ลำบาก ไป โอ้เราได้บำเพ็ญบารมีมาหลายโกฏกับ หลายอสงไขย เพื่อต้องการจะตรัสรู้และจะ สั่งสอนสรรพสัตว์ให้พ้นทุกข์ โอ้ท่านโม้ ใครเป็นพยานท่าน พระเจ้าก็จริงเว้ย ปัญจวัคคีย์หนีไปหมดแล้ว เหลือตัวคนเดียว ทำไงท่านก็ นึกถึงอันนี้สำคัญนึกถึงบารมีที่พระองค์ท่าน บำเพ็ญทุกภพทุกชาติแต่ละครั้ง โอ้ พอบำเพ็ญบารมีก็หลั่งน้ำทักษิโณทกกรวดน้ำ ด้วยบุญบารมีนี้ข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะขอแม่พระธรณีจงเป็นสักขีพยานในการสร้างบารมี เห็นไหมพระเจ้าจึงตั้งสัจจะแม่พระธรณีจึงออกมาเป็นสักขีพยาน เห็นไหมนะกรวดน้ำกรวดน้ำ ไม่ใช่บางคนก็กรวดก็ไปสาดโครม <laughs> ว่าไปแล้วแต่ว่าคือทำแบบไม่เข้าใจไม่รู้ว่าทำทำไม เพราะนั้นอันนี้สิ่งอันพันน้อยนะโยมนะเอาละหมดเวลานะมั้งคุณโยมนะเพราะนั้นก็ฝากไว้นะเราเป็นชาวพุทธนะโยมเป็นชาวพุทธ นั่นก็ต้องรู้ นะ ต้องรู้นะอะไร ที่ควรไม่ควรเราใช้ปัญญานะโยมนะแล้วอย่าประมาทใช้ปัญญาแล้วอย่าประมาท ทำอะไรก็ ทำอย่าประมาทอะไรมันก็เกิดได้ทั้งนั้นเรารู้ วันเกิดแต่เราไม่รู้วันตาย เราไม่รู้ วันนี้นะมีแต่วันหน้าพรุ่งนี้มีเปล่าไม่รู้ ก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นก็ฝากท่านทั้งหลายท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังไว้แล้วก็ ฝากไว้อย่าประมาท อะไรก็ตามธรรมะทั้งหลายรวมลงอยู่ในอัปปมาทธรรม คือความไม่ประมาทปมาโทยถามโต บุคคลที่ประมาทเหมือนบุคคลที่ตายแล้วปมาโทมัจจุโนปทัง ผู้ที่ ความประมาทเป็นหนทางแห่งความตายก็ฝากท่านทั้งหลายไว้ก็ขออนุโมทนาขอบคุณนะ
เชื่อว่าทุกคนทุกท่านจะได้เรียนรู้และนำคำสอนไปปรับใช้เพื่อความหลุดพ้นกันได้นะคะ ช่วงหน้าคุณแม่จะมีอะไรมาฝากกันอีกบ้าง ไปติดตามกันเลยค่ะ ช่วงธรรมาภิวัฒน์
วันนี้ปรางรัตน์มีคำชี้แนะน่าสนใจจากท่านพระครูปลัดสุวัฒนโพธิคุณมาฝากกันค่ะว่าทำไมเกิดมาต้องมีทุกข์ เราไปติดตามกันดูนะคะ
มีท่านผู้ชมทางบ้านถามมาว่า ทำไมเกิดมาต้องมีทุกข์ เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยนะ ทำไมเราต้องมีทุกข์ด้วยล่ะเราสุขอย่างเดียวไม่ได้หรือ เราต้องเข้าใจความจริงอย่างหนึ่งก่อนว่าชีวิตคนเราเนี่ยประกอบด้วยกายกับใจใช่ไหมเอ่ย ร่างกายของเราเนี่ยมันมีความแก่เป็นธรรมดาไม่มีใครในโลกที่ไม่แก่ มีความเจ็บเป็นธรรมดาเดี๋ยวก็อายุมากขึ้นก็ออดออดแอดแอดเนี่ยป่วยนั่นป่วยนี่แล้วก็มีความตายเป็นธรรมดา สิ่งเหล่านี้ที่เบียดเบียนเราทำให้เราต้องเจอทุกข์ไงพอป่วยไม่สบายทุกข์ไหมมันก็ทุกข์เนี่ยจะให้ไม่ป่วยมันก็ไม่ได้ไม่แก่ก็ไม่ได้ ไม่ตายก็ไม่ได้ มันมีความจริงของร่างกายที่บีบคั้นเราอยู่อย่างนี้นี่ประการหนึ่งก่อน ส่วนว่า จะทำอย่างไรอีกเรื่องหนึ่งนะ ส่วนทางใจของเราเหตุที่เรามีทุกข์เพราะว่ามีกิเลสเป็นเครื่องบีบคั้นใจเรา พอเรา หวังสิ่งใดแล้วไม่ได้เป็นไงชอบเขาแล้วเขาไม่ชอบเราต่อเป็นไงเอ่ยทุกข์แล้ว หรือว่าไม่ชอบอะไรแล้วไปได้สิ่งนั้นเป็นไงทุกข์อีก ประสบพบกับสิ่งที่ไม่รักก็ทุกข์อยากได้สิ่งใดแล้วไม่ได้ไม่สมปรารถนาก็ทุกข์เนี่ยเพราะกิเลสมันกลุ่มใจถ้าใครมีความอยากน้อยความทุกข์ก็น้อย มีความอยากมากความทุกข์ก็มาก ยิ่งอยากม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 ากขึ้นไปอีกเท่าไหร่ก็ตามเนี่ย ความทุกข์ก็จะยิ่งมากตามส่วนถ้าเราอยากจะเป็นคนที่มีความทุกข์น้อยเราก็ต้องลดความอยากเราลงมา แต่ว่าการลดความอยากไม่ใช่ว่าทำให้เป็นคนเอื่อยเฉอยไม่ทำงานเฉื่อยชานะไม่ใช่นะแต่จะเป็นคนทำงานแบบสดชื่นมีพลัง เพราะว่ามันมีแต่พลังบวกในตัวความคิดความอ่านทุกอย่างจะวิ่งปลอดโปร่งมากเพราะใจมันไม่ทุกข์ไงหรือทุกข์น้อยมันมีความสุขมันสบายใจอ่ะประสิทธิภาพการทำงานทุกอย่างจะดีและเป็นคนที่มีคุณค่ามากอยู่ที่ไหนทำให้คนรอบข้างมีความสุขตามไปด้วย เป็นลูกน้องจะเป็นลูกน้องที่หัวหน้าเนี่ยโอ้โหเรียกว่าได้อย่างใจเลยถ้าเป็นหัวหน้าอย่างนี้แล้วก็ลูกน้องทุกคนก็จะ happy แล้วก็มีความสุขสามารถนำหมู่นำคณะได้อย่างดีเพราะฉะนั้นเนี่ยหากเราต้องการเป็นคนมีทุกข์น้อยแล้วก็ลดความอยากในกายของเราลงแล้วขณะเดียวกันสุขภาพของเราเองก็ดูแลให้ดีด้วย ถามว่าจะดูแลยังไงสุขภาพเอาสิ่งที่เราพอทราบอยู่แล้วมาขมวด อีกทีก็แล้วกันคือ 1. รับประทานอาหารให้เพียงพอแล้วก็พอดี ทั้งปริมาณและคุณภาพอย่าไปตามใจปากตามใจท้องนะเอาแค่พอดีเนี่ยเราก็จะเป็นคนที่สุขภาพแข็งแรงมีคนเขาสรุปเนี่ย you are what you eat เนี่ยใช่ไหม you กินอะไร you ก็จะมีสุขภาพอย่างนั้นแหละแล้วก็พักผ่อนให้พอด้วยนะอย่าอดนอนเวลาเข้านอนเนี่ยสำคัญ บางคนไปเพ่งที่เวลาตื่นแต่ความจริงสำคัญที่เวลาเข้านอนถ้าเราเข้านอนหัวค่ำเดี๋ยวเราก็จะตื่นเช้าได้แล้วจะสดชื่นแต่ถ้าเกิดไปติดเกมไปเล่นโซเชียลไปดูซีรีส์ดึกๆดื่นๆเดี๋ยวก็เช้าก็ไม่อยากตื่นแล้วสุขภาพก็ไม่ดีแล้วก็ขณะเดียวกันออกกำลังกายด้วยนะ ให้ร่างกายแข็งแรงได้เหงื่อบ้างเนี่ยก็จะดี ไม่เป็นออฟฟิศซินโดรมแล้วขณะเดียวกันก็ให้รักษาอารมณ์ของเราเป็นคนอารมณ์ดีอยู่เรื่อยๆระบบการทำงานของร่างกายก็จะสมบูรณ์ ทั้งกายและใจก็จะสานเสริมกันให้ชีวิตของเราเองมีความสุข เจริญพร
สำหรับคุณผู้ชมที่พลาดการรับชมตอนหนึ่งตอนใดของรายการ สามารถติดตามย้อนหลังได้ ผ่านทางเว็บไซต์และ QR Code ที่ขึ้นให้นี้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ
และสามารถติดตามกิจกรรมโครงการเรายกวัดมาไว้ที่เซเว่นได้ทาง Facebook Live Page cpall ทุกเที่ยงวันศุกร์ด้วยเช่นกันนะคะสำหรับวันนี้ได้เวลาที่ปรางและน้องเป็นหนึ่งต้องขอลา มีความสุขกันมากๆนะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ